ฉันชื่อนิด อายุ 34 ปี เป็นแม่บ้านมาตั้งแต่ลูกสาวคนแรกเกิด สามีฉันเงินเดือน 60,000 ชีวิตเราไม่ได้ลำบาก แต่ทุกเช้าที่ฉันผูกผ้ากันเปื้อน ฉันรู้สึกว่างเปล่าทุกครั้ง 8 ปีที่ผ่านมา ผ้ากันเปื้อนผืนนี้คือชุดที่ฉันใส่บ่อยที่สุด สามีฉันไม่ได้เลว เขาไม่เคยทำร้ายฉัน ไม่เคยด่า แต่เขาก็ไม่เคยอยู่เหมือนกัน ทุกศุกร์เขากินข้าวกับเพื่อน ทุกเสาร์ตีกอล์ฟ ทุกอาทิตย์นอนพัก ส่วนฉัน ฉันไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียว แต่ฉันไม่เคยบ่น เพราะฉันคิดว่านี่คือหน้าที่ของแม่บ้าน ของเมียที่ดี จนกระทั่งวันนั้น วันที่โรงเรียนจัดงานวันครอบครัว คุณครูให้เด็กๆ ขึ้นไปเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองหน้าชั้นเรียน มีผู้ปกครองนั่งฟังเต็มห้อง สามีฉันไม่มา เหมือนทุกครั้ง เขาบอกว่าติดประชุม ฉันนั่งอยู่คนเดียว รอลูกสาวขึ้นเล่า ลูกสาวฉันชื่อน้องใบบุญ ยืนหน้าชั้นด้วยใบหน้าสดใส ถือรูปวาดครอบครัว หนูจะเล่าเรื่องครอบครัวหนูค่ะ บ้านหนูมีพ่อ แม่กับหนูค่ะ พ่อหนูทำงาน พ่อไปเที่ยวกับเพื่อน พ่อไปตีกอล์ฟ พ่อไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วน้องใบบุญก็หยุด หันมามองฉัน แล้วพูดต่อ ส่วนแม่หนู แม่ไม่เคยไปไหนเลยค่ะ แม่อยู่บ้านทุกวัน แม่ทำกับข้าว แม่ซักผ้า แม่ทำทุกอย่าง แต่แม่ไม่เคยไปเที่ยวเหมือนพ่อเลย หนูอยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลค่ะ เพราะแม่บอกว่าแม่ไม่ได้เห็นทะเลมา 5 ปีแล้ว ห้องเงียบกริบ ผู้ปกครองคนอื่นหันมามองฉัน ฉันนั่งอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลพราก ไม่ใช่เพราะอาย แต่เพราะฉันเพิ่งรู้ว่า ลูกเห็นทุกอย่าง เด็ก 7 ขวบ เห็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เคยเห็น เธอเห็นว่าแม่ไม่มีชีวิต เธอเห็นว่าแม่เหมือนถูกล็อกไว้กับหน้าที่ เธอเห็นว่าแม่หายไปจากโลกภายนอก และเธอเห็นว่าพ่อไม่เคยพาแม่ไปไหนเลย คืนนั้นสามีกลับบ้าน ฉันเล่าให้เขาฟัง เขาหัวเราะ เด็กมันพูดไปเรื่อย อย่าไปคิดมาก แต่ฉันไม่ได้คิดมาก ฉันแค่เพิ่งตื่น ฉันถามเขาตรงๆ 8 ปีที่แต่งงานกัน พี่เคยพาฉันไปไหนบ้าง เขาเงียบ ตอบฉันสิ งานเลี้ยงบริษัท พี่ไปคนเดียว ไปเที่ยวกับเพื่อน พี่ไปคนเดียว กินข้าวนอกบ้าน พี่ไปคนเดียว แล้วฉันอยู่ไหน เขาตอบเบาๆ ก็เธออยู่บ้านดูลูกไง ใช่ ฉันอยู่บ้าน ฉันอยู่บ้านมาตลอด จนฉันหายไปจากชีวิตเขา และเขาก็ไม่เคยรู้ตัว 1 เดือนต่อมา ฉันตัดสินใจ ฉันไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้ด่า ไม่ได้ร้องไห้ขอความสงสาร ฉันแค่บอกเขาว่า ฉันจะกลับไปทำงาน และฉันจะมีชีวิตของตัวเอง ถ้าพี่อยากอยู่ด้วย พี่ต้องเห็นฉันเป็นคน ไม่ใช่แค่คนดูแลบ้าน เขาตกใจ เขาไม่เคยเห็นฉันแบบนี้ แต่ฉันไม่รอเขาตัดสินใจ ฉันตัดสินใจเองแล้ว วันนี้ฉันกลับไปทำงานพาร์ทไทม์ ฉันมีเงินเก็บของตัวเอง ฉันมีเพื่อน มีโลกภายนอก และวันแรกที่ฉันออกไปทำงาน ฉันถอดผ้ากันเปื้อนวางไว้บนเก้าอี้ แล้วไม่ได้หยิบมันขึ้นมาจนถึงเย็น เมื่อเดือนที่แล้ว ฉันพาลูกสาวไปเที่ยวทะเลครั้งแรกในรอบ 5 ปี แค่สองแม่ลูก น้องใบบุญวิ่งเล่นริมหาด หันมาบอกฉันว่า แม่ยิ้มสวยจังเลยค่ะ หนูไม่เคยเห็นแม่ยิ้มแบบนี้มานานแล้ว ผู้หญิงไม่ได้แพ้ เธอแค่ถูกทำให้หายไปจากชีวิตของคนที่ควรเห็นค่า แต่ถ้าเขาไม่เห็น เธอต้องลุกขึ้นมาเห็นค่าตัวเองก่อน เพราะบางครั้งคนที่เห็นความจริงชัดที่สุด ไม่ใช่ผู้ใหญ่ แต่เป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่รักแม่มากที่สุด ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณนึกถึงใครสักคน ส่งต่อให้เธอได้รู้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว